มาอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอดมินจะพาไปดู 7 ห้องนอนที่ลูกค้าจองมานะคะ หน้าตาของในห้องจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้องแรกเลยคือ C2 ห้องนี้จะติดริมสระว่ายน้ำค่ะ อ๋อ ต่อไปนะคะจะเป็นห้อง C3 ค่ะ ห้องทุกห้องเนี่ยที่ขึ้นต้นด้วย 2C เนี่ยขนาดจะเท่ากันมีอุปกรณ์เหมือนกันนะคะ แค่สีสันไม่เหมือนกันเท่านั้นค่ะ อันนี้ห้องน้ำก็ขนาดเท่ากันทั้งหมดเหมือนกันค่ะ มีอุปกรณ์เหมือนกันค่ะ แค่สีสันไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะเอาห้องที่ 3 นะคะจะเป็น C4 แต่ละห้องเนี่ยก็คือพื้นอาจจะสีต่างกันนะคะ ลูกค้าแต่ว่า Facility มีให้เหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ เราพาไปดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำบางห้องก็อาจจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าปูกระเบื้องพร้อมกัน ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่อาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ อันนี้จะเป็นห้อง C5 ค่ะ กระเบื้องจะลายนิดๆค่ะทุกคน เพราะว่ามันอาจจะเป็นดีไซน์อะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตียง เตียงก็จะเป็น 6 ฟุตนะคะ นอนสะดวกนุ่มมากค่ะ นี่มี sofa bed ให้ทุกห้องนะคะ ในตระกูล C ทั้งหมดนะ ที่ขึ้นต้นด้วย C จะมี sofa bed ให้ในห้องอยู่แล้วค่ะ นี่เราพาไปดูห้องน้ำค่ะ เห็นไหมคะว่าลายจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าขนาดเหมือนกันแน่นอนค่ะ โอเค อันนี้ที่ขึ้นต้นด้วยตัว B ราคาขอโทษทีค่ะ ก็จะเป็นขนาด 16 ตารางเมตรเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราตัดห้องน้ำออกไปเนาะเมตร50ที่เหลือก็จะเป็นห้องนอน อันนี้ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในห้องเนี่ยมีแอร์มีทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่ายกเว้นตู้เย็น ห้องที่เป็น B เนี่ยไม่มีตู้เย็นค่ะ มีชั้นวางของมีทีวี อันนี้ก็จะมีที่จอดรถส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะคะ เตียงก็ยังคงเป็น 6 ฟุตอยู่ค่ะ อันนี้ B5 เตียงจะเป็น6ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนต่อไปอันนี้ B6 จะพิเศษหน่อยก็คือเหมือนเพื่อนทุกอย่างค่ะ ยกเว้นเตียงจะเป็นเตียง 5 ฟุตค่ะ เตียงก็จะประมาณนี้ที่นอนก็จะประมาณนี้ค่ะ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมของห้องพักต่างๆค่ะ